ใครที่มองหาประกันภัยรถที่ซ่อมเขาซ่อมเราในราคาสบายกระเป๋า แนะนำประกันสามบวก ซึ่งเป็นประกันที่เหมาะสำหรับคนที่จอดรถไว้ในบริเวณบ้าน หรือมีที่จอดรถที่ปลอดภัยนะคะ เพราะประกันชั้นสามบวกเขาจะไม่คุ้มครองกรณีรถสูญหายหรือไฟไหม้ แต่จะคุ้มครองซ่อมรถยนต์ให้เรา และซ่อมรถยนต์ของคู่กรณี หากเราเป็นฝ่ายผิดนะคะ และยังมีความคุ้มครองอุบัติเหตุคนขับ และคนในรถกรณีบาดเจ็บหรือเสียชีวิตให้ด้วย ที่สำคัญแผนประกันสามบวกแผนนี้ของเราที่อยากจะแนะนำยังมีประกันตัวผู้ขับขี่สูงถึง สามแสน บาทเลยนะคะ ประกันชั้นสามบวกป้ายต่างจังหวัดเบี้ยเพียง สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทต่อปี ป้ายทะเบียนกรุงเทพเบี้ยเพียง ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาทต่อปี ถ้าอยากได้ความคุ้มครองดีๆแบบนี้ ทักหาครูพี่เอนะคะ ที่ปรึกษาประกันภัยทีมอาจารย์แดงค่ะ